คิดฝักใฝ่ในเรื่องกันเนี้ยมีเงินนะมีอาตมานี่ไม่ค่อยอาบคับเพราะว่าทํางานหาง่ายอยู่เมืองไทยนี่อยู่ไหนก็มีคนอยากจะให้ไปทํางานบริษัทใหญ่ๆอ,อยู่เมืองนอกนเลยเขียนหนังสือติดต่อทางแมกซินสามารถสมัครงานได้ถ้ามีความคิดอยากจะช่วยบ้านช่วยเมืองตอนเองอาตมาเคยเลิกเป็นลูกจ้างเขาพักหนึ่ง มาซื้อรถแท็กซี่รถตักรถสิบล้อรถดำเป็นผู้รับเหมาเข้าใจว่าถ้ามีเวลาว่างเราก็จะได้ช่วยสังคมสร้างวัดสร้างวัดเวย้ยปากว่า,วาอยู่กับสังคมไม่ได้เพราะว่าใจมันอยู่กับเขาไม่ได้อาจมารู้จักว่าโกงบ้านโกงเมืองเป็นยังไงในช่วงเป็นผู้รับเหมา รับเมาสมัยนะั้นเงินผันออกมาใหม่ไปรับเหมาเงินเต็มกระเป๋าไม่ขาดเจดแปดหมื่นอย่างน้อยเป็นแสนแสนแต่ไม่เคยสบายใจเวลาไปรับโครงการใดเจ็ดแสนแปดแสนอย่างเงินผันอย่างขุดซะอย่างทอมลูกหลังนายอำเภอเอาไปประหลัดขอไปผู้ชัดารกำนันสิบ เปอร์เซ็นต์สิหปเซนนักหนักเข้า30%มสเซนเมื่อสามสเปอร์ซน์แล้วเราเองเขาก็สอนวิธีโกงคุณถ้าเขาให้ใส่500รยคิวคุณก็ใส่เพียงสองร้อยห้าสิบคิวนี่คือความเสื่อมของบ้านของมัองอาดมาก็เลยคิดว่าเราทำไม่ได้เราทำดีมาตลอด ให้เราตายดีกว่าที่จะให้เราทำชั่วทำลายคุณงามความดีของเราเราไม่ได้เกิดมาเพื่อจะรวยอย่างนี้ปรากฏว่า,วาไม่คบปีอันมาขายเลหลังขาดทุนย่อยยับไม่ราถนาจะอยู่ในวงการอันนี้คิดว่าถ้าอย่างนี้เราไปทำงานเงินเดือนสามหมื่นสี่หมื่นดีกว่าก็กลับไปทำงนานต่างประเทศ แล้วก็มาซื้อที่ดินแปลงที่เราอยู่ไดนนี้โยมอาจจะอยากรู้ว่าที่ดินแดนนี้มีกี่ไร่นิเพทพราามในครั้งแรกมีที่ดินตรงเนี้ยี่สิบไร่มาถามพ่อใหญ่เป็ดในนาติดกันถามซื้ออยากจะสร้างเป็นวัดอยากจะมีวัดในอุดมคติแก่เข้าใจดีโอ้ยขันมึงสิเหตวัดกูเสิใไห้อืือ ช่วงนั้นยังเป็นฮิปปี้ผมยาวๆนะยังไม่ได้บวชผมเสี่ยวไปยังพอไงลูกกับบบมี่เมียกับบมีขั้นสี่เฮ็ดวัดสี่ไข่เสือๆการมานก็เอารถรับแกมาเลยตรงนี้ไม่มีทางมาจอดเขาปุกป,ปา่าฝาดงเมือนมันมากนะมงวันนูนแค่นี้พู้ยหลายขนาดมาเร็วนิดเดียวแต่ก่อนมันเป็นป่าแล้วก็ได้ยี่สิบไร ซื้อขยายตรงนี้ต่อไปอีกยี่สิบลเป็นสี่สิบหลังจากนั้นก็เริ่มสร้างวัดเอาหลวงพ่อซึ่งเป็นพ่อมังเกิดก้าวที่อยู่วัดหนองป่าผมมาอยู่ใต้ต้นบกพอเริ่มสร้างวัดนี่อาตมาไปอยู่แอฟริกา,ากลับมาซื้อลวดน้ำมาจ้างคนตัดรูล้ลอมมาทำศาลานี่ทำอะไรต่อมาก็มาเอาไฟฟ้าเข้าหมดไปห้าหมื่นกว่า อาตมานี่ยไม่ไม่ถนัดในการแผ่ไม่เคยรีไรแต่ทำคนเดียวก็น่าคิดว่าถ้าบุญมีวาสนามีเนี่ยมันคงจะเป็นวัดช,ชาาบ้างแล้วก็หัวโลกผีป่าเขาอ่ะมันจะเป็นวัดเป็นว่าอย่างมันจะเป็นเทียงหน้าให้เขาหั่นอาตมาก็คิดว่ามันอาจจะเป็นอย่างที่เขาพูดเพราะถ้าเกิดว่าหลวงพ่อท่านหมดบุญไปก็ไม่มีพระพระนี่หายากพระคนนี่หายาก ซื้อเอาด้วยเงินไม่ได้พระพุทธรูปอ,องละหมื่นละแสนไปซื้อได้พระคนคนนี่ซื้อบะไ้ซื้อแรืวก็นี้เป็นคิดว่าเอ๊ะถ้ามีวัดแล้วก็มีพระแต่พระไม่มีทำอย่างไรพาจจะมาไปอยู่ต่างประเทศคิดแต่เรื่องเดียวเอาหัไใจปิตกใสเรื่องนนไปนอนอาดวันหนึ่งมันอยากบวชเลือกมากเลยอากาศหนาวในทะเลทราย ช่วงนั้นรับผิดชอบมากเป็นซูเปอร์วิเซอร์เงินเดือนก็สามหื่นกว่าบาทแล้วนอนไปวันนั้นดึกเดึกเดือนเพื่อจิการ